บุรีไหมไพ่บอกว่าอยากกลับไปก็กลับไปสิครับ อยากกลับไปก็กลับไปกลับไปเลย นะกลับไป คุณก็ต้องหาวิธีลงทุนทำหาเงินใหม่ถ้าจะกลับไปนะ หาวิธีลงทุนทำงานหาเงินใหม่ ฟางแชร์ยัง ฟางแชร์ยัง ฟางแชร์ยังฟางแชร์ก่อน แชร์ให้เห็นผู้แชร์ก่อนฟาง นะเอาฟางแชร์แล้วจะได้คณะหรือไม่มีโอกาสได้ นะมีโอกาสได้ นะฟางนะ มีโอกาสได้คณะของเจ้า นะ มีโอกาสได้ เอาเร็วกดแชร์ออกไป ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละไปทั้งหมดนะเพราะว่าผมรู้เลยมาแต่ละคนนี่ขี้เกียจแชร์กัน ฟ้า แชร์ แฟนชื่อต้นเขามีความรู้สึก รักจริงใจไหมไพ่บอกว่าเราไปตั้งแง่